ญี่ปุ่นสุดล้ำเริ่มใช้เทคโนโลยีพิมพ์ข้อมูลกลางอากาศเหมือนโฮโลแกรมในหนังโลกอนาคตเลยฮะ ถ้าพูดถึงความล้ำนะครับจากหนังแห่งอนาคตอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการใช้งานโฮโลแกรมโผล่ขึ้นมาในหลากหลายเรื่องเลยนะครับที่จะเป็นการฉายภาพจากสิ่งสิ่งหนึ่งออกมากลางอากาศให้มันเล่นปุ๊บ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 อย่างนี้นะครับอย่างถ้าเราเคยดูหนังเรื่องแบบไอรอนแมนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันจะมีการแบบพิมพ์ข้อมูลกลางอากาศอย่างโทนี่สตาร์คพิมพ์ตุ๊ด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 แบบนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นนะครับเขาก็มีการเอาคอนเซปต์แบบนี้นะครับจับมาเริ่มทำเป็นเทคโนโลยีขึ้นมานะครับหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยมันมีการระบาดของเชื้อไวรัสต่างๆนะครับผมทำให้การสัมผัสกับตัวของปุ่มแป้นพิมพ์อะไรแบบนี้ในที่สาธารณะนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นการเสี่ยงต่างๆนะครับผมทางญี่ปุ่นก็เลยเห็นปัญหาตรงนี้นะครับเลยมีการเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีที่ชื่อว่า floating image นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเกี่ยวกับการฉายภาพแบบโฮโลแกรมนะครับกับเทคโนโลยีเรื่องของการตรวจจับเซ็นเซอร์นะครับผมในการกดปุ่มอะไรแบบนี้นะครับทำให้เกิดเป็น floating image ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอาไปติดตั้งนะครับให้กับพวกตู้ ATM นะครับผมปุ่มในลิฟต์นะครับหรือว่าแบบพวกห้องน้ำสาธารณะอะไรแบบนี้นะครับเวลาเราใช้งานแค่แบบสัมผัสกลางอากาศตึ๊ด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 ก็จะส่งข้อมูลไปยังเครื่องต่างๆ อย่างATM นะครับก็จะมีรหัสอะไรเกิดขึ้นมานะครับผมตู้กดน้ำห้องน้ำอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการลดการสัมผัสมากยิ่งขึ้นนะครับผมถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ก้าวล้ำมากๆ ซึ่งตอนนี้นะครับตัว floating image นะครับถูกพัฒนาขึ้นโดย 2 บริษัทนะครับชื่อบริษัทว่าบุราคามิไคไมโดะนะครับผมนี่อ่านชื่อถูกต้องขออภัยด้วยนะฮะที่เชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับกระจกแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับผมกับอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Parity Innovation นะครับเป็นสตาร์ทอัพที่มาพัฒนาเรื่องของ floating image นี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมคาดการณ์ว่า อาจจะมีการเอามาใช้ได้จริงๆเนี่ยเริ่มกันน่าจะเป็นช่วงประมาณปี 2022 นะครับผมแต่ก็ถือว่าทำให้เห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงนะครับต่างๆ ตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิกฤตต่างๆ ที่มันเข้ามาในหน้าปัจจุบันแบบนี้นะครับทำให้เกิดเทคโนโลยีแบบนี้ขึ้นมานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับให้เพื่อนได้มาอัปเดตเรื่องราวเทคโนโลยีกันนะครับผมนอกจากเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone แล้วนะครับตี๋ไอก็จะพยายามเอาเรื่องเทคโนโลยีอะไรล้ำๆแบบนี้มาพูดเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับติดตามอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็กดกระดิ่งกด See First ไว้ให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ